สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมทำหน้าที่พิธีกรนะครับผมนายกิตติธัช ทองบุญโท และเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็กำลังจะเดินทางมาถึงนะครับ วันนี้จะมีผู้มีความรู้ความสามารถมาให้ความรู้แก่พวกเราถึง3ท่านนะ เรื่องราวของเขาคนนี้ ผมคิดว่าถ้าใครได้ฟังแล้วจะมีประโยชน์ หรืออาจจะกระทบกระเทือนกับใครในที่นี้ มันจะเป็นเรื่องอะไรขอเชิญพบกับคุณ วัชรพลมั่งสุพรรณขอเสียงปรบมือด้วยครับ นะครับ นี่ก็เป็นเพียงเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่คุณวัชรพลนำมาฝากกับพวกเรานะครับและเป็นการเตือนผู้ที่ชอบสูบบุหรี่ด้วยนะครับ และท่านต่อมานะครับผู้ฟังครับ ผมคิดว่าหลายท่านในที่นี้เรียนไปเพื่อทำงาน และท่านทราบหรือไม่ครับว่าการทำงานเป็นอย่างไร และคนที่จะพบต่อไปนี้เขามีประสบการณ์ด้านการทำงาน ด้านการฝึกงานมานานถึง2 เดือนครับ และเขาจะมาเล่าขานถึงประสบการณ์การฝึกงานขอเชิญพบกับคุณพินิจป้านอุ่นครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพินิจป้านอุ่นด้วยครับ ก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งครับของคุณพินิจป้านอุ่นนะครับที่ได้มีโอกาสไปฝึกงานครับ และมาถึงคนสุดท้ายนะครับ สำคัญมากเลยนะครับคนนี้ ท่านฟังครับท่านรู้จัก ต้นเฟื่องฟ้าไหมครับ หลายท่านในที่นี้อาจจะรู้จักครับแต่ว่า ท่านทราบหรือไม่ว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากที่ใดประเทศใด และเขาคนนี้เป็นผู้มีความชื่นชอบ และค้นคว้าเกี่ยวกับต้นเฟื่องฟ้ามายาวนาน ด้วยประสบการณ์ และอีกมากมายนะครับ ที่เขาจะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับชมและรับฟัง ขอเชิญพบกับคุณณัฐวัฒน์ชาวเมืองกรุงครับผม อ๋อเป็นไงบ้างครับคุณณัฐวัฒน์ครับ พูดถึงเรื่องกำเนิดของต้นเฟื่องฟ้านะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ
นัก พฤกษศาสตร์ชาวฝรั่งเศสได้ค้นพบครับ
ครับผม
ชื่อ ลิเบิร์ต ตั้งชื่อ เพื่อเป็นเกียรติแก่นัก เดินเรือครับชาวฝรั่งเศส ชื่อหลุยแอนทอน
ชื่อหลุยนะครับ
ชื่อหลุยครับ ซึ่ง ทอมัสเซอร์ ได้ร่วมเดินทางไปด้วยครับ ในการเดินเรือรอบโลกครับระหว่างปีพ.ศ. 1766 ถึง 1669 ครับ
ยาวนานมากเลย
ได้เก็บเอาพันธุ์ ไม้ชนิดนี้ไปใน เมือง มาจากเมือง ริโอเด เจ เนโรครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศ บราซิลครับในขณะนั้นครับ ชื่อสกุล โบคา อินเวนเชียนครับ ได้รับการตีพิมพ์ในครั้งแรกนะครับในหนังสือพิมพ์ของ ALD แจ็คเซอร์ ครับ ชื่อ เจนนิล่า ในปี พ.ศ. 1789 ครับ ซึ่งเป็นระยะเวลากว่า 20 ปีครับหลังจากที่ได้พบครับ และเป็นชื่อ ที่ จนกระทั่ง ปัจจุบันนี้ได้ยังใช้อยู่ครับ
โอ้โหเป็นความรู้ที่เยี่ยมยอดมากเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณณัฐวัฒน์ชาวเมืองกรุงด้วยครับ ขอขอบคุณมากนะครับกับคุณณัฐวัฒน์ชาวเมืองกรุงนะครับซึ่งเป็นผู้พูดคนสุดท้ายของเรานะครับและนี่ก็เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ หากโอกาสหน้ามีอีกเราคงจะได้พบกันอีกในครั้งหน้าครับและขอเชิญพิธีกรท่านต่อไปขอบคุณครับ